สวัสดีค่ะ วันนี้ LG ก็จะพามากินอาหารชาววังนะคะ ที่เหมาะสำหรับหน้าร้อนแบบนี้มากๆ นั่นก็คือข้าวแช่ค่ะข้าวแช่ของ S&P ก็จะมีอันนี้นะ อร่อยมากเลยชอบกินอันนี้กะปิก้อน ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ หมูฝอยค่ะ แล้วก็อันนี้คือพริกหยวก เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าจะรสชาติเป็นยังไง ไหวจริงๆก็กินทุกปีอยู่แล้วแหละแต่ว่า ปีนี้ก็กินอีก
ได้ฟรี
หยิบอันนี้มาแล้วก็ตักอันนี้ชื่นใจ เย็น อร่อยมาก ข้าวเหนียวมะม่วงของ S&P อันนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เป็นน้ำใบเตย แล้วก็ตรงนี้เป็น
ไม่ใช่
อัญชัน โอเค เราจะราดกะทิลงไปแล้ว ราดตรงไหน
บาร์ก็เราข้าวเหนียวบนข้าวเหนียวสิครับใครเขาได้กับมะม่วงอะครับ
อ้าวไม่ใช่ราดลงมะม่วงเหรอ แน่ใจ
ราดลงไปตรงๆเลย แต่มันก็ลงแมงล่างกันเลยนะ น่ากินน่ากิน กินได้ยัง
ตอนนี้ก็จะมาลองกิน
โคโค่ไอศครีมแมงโก้สมูทตี้นะครับ
กินละ
ข้างบนเป็นมะพร้าวนะครับ รสชาติยังไงไม่รู้ ต้องถามคนกิน ส่วนข้างล่างเป็น มะม่วง รสชาติจะเข้ากันหรือไม่ ต้องถามคนกิน เป็นไงมั่ง
แน่นอนค่ะ ก็รสกะทิกับรสมะม่วงมันก็เข้ากันอยู่แล้ว เป็นสมูทตี้ที่ลงตัวที่สุดค่ะ
โอเค งั้นขอกินมั่ง บ๊ายบาย จบข่าว